สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนา วันนี้ก็เป็นแนวทางของงวดวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ตามกันต่อกับแนวทางเลขเด่นและแนวทางในชุดจับคู่นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางตัวเลขก็เข้าไปที่ชุดคู่เด่นนะครับ คู่เด่นชุดที่สองนะครับ เข้าไปที่ แปดเจ็ด บนนะครับ ส่วนชุดเจาะเลขเด่นนะครับ ห้ากับหกไม่มานะครับ หกไปอยู่ที่เลขหน้านะครับ ผลลาวพัฒนาออกไป หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด นะครับ ออกไปที่ สี่เจ็ด กับ แปดเจ็ด นะครับ เข้าไปที่ แปดเจ็ด บนนะครับ ส่วน หกสี่ ไปอยู่ข้างหน้านะครับ ชุดเจาะเลขเด่นพลาดนะครับ ก็เข้าไปที่ชุดที่สองนะครับ ชุดคู่เด่นนะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นนะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่น สาม สี่ ห้า มาที่เด่นสี่นะครับ เด่นสามตัวสูตรแรก เด่นสามตัวสูตรที่สองในงวดนี้ก็หลุดนะครับ เด่นสาม เด่นสองตัวบนล่างนะครับ กลับมาหลุดนะครับ เด่นสองตัวบนล่างหลุดนะครับ ก็ทำให้ชุดเจาะชุดนี้หลุดไปด้วยนะครับ ในงวดนี้ก็เข้าที่สูตรแรกนะครับ เด่นสามตัวสูตรแรก แต่ก็ยังเข้าที่ชุดคู่เด่นนะครับ แปดเจ็ด มาดูแนวทางเลขเด่นในงวดของวันจันทร์ที่ สามสิบ กันเลยนะครับ เด่นสามตัวสูตรแรกนะครับ ได้มาที่ แปด เก้า ศูนย์ เด่นสามตัวสูตรที่สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ส่วนเด่นสองตัวบนล่างในงวดนี้นะครับ ได้มาที่ สี่กับห้านะครับ ในงวดที่แล้วหลุดนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับสำหรับแนวทาง เลขเด่นบนล่างสองตัวนะครับ สี่กับห้า ในงวดของวันจันทร์ที่ สามสิบ นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ชุดเจาะกันเลยนะครับ มาดูที่ชุดแรกนะครับเป็นแนวทางในชุดเจาะเลขเด่นนะครับ ได้เด่นมาสี่กับห้านะครับในงวดของวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับ มาดูที่ชุดเต็มก่อนนะครับ เด่นสี่เจาะไปที่สาม สี่ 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 ห้า สี่ แปด สี่ เก้า สี่ เด่นห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ เป็นแนวทางในชุดเต็มนะครับ สาม สี่ แปด สี่ เก้า สี่ เด่นห้าเจาะไปที่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด แนวทางในชุดเจาะเลขเด่นชุดแรกนะครับได้มาหกคู่ สาม สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด เน้นไปที่ สาม สี่ แปด สี่ ห้า สอง ห้า สาม นะครับ เจาะเลขเด่นชุดแรกนะครับ ที่เราเจาะมาให้คือตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็จะมี สี่ สี่ กับ ห้า สี่ ที่เหลือก็จะมี ห้า แปด นะครับ มาดูชุดเจาะเลขเด่นชุดที่สองต่อเลยนะครับ ห้า สี่ ห้า แปด แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สองศูนย์นะครับ แนวทางชุดคู่เด่นในชุดที่สองนะครับ เน้นไปที่ห้าสี่ สามศูนย์ เจ็ดสองนะครับ ได้มาครบทั้งสองชุดแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดของวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ นำมาวางเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมสองชุดเหมือนเดิมนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นแนวทางชุดเจาะเลขเด่นนะครับ นำมาจากเด่นบนล่างสองตัวนะครับในงวดนี้ได้มาสี่กับห้า เจาะไปที่ สาม สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด เน้นไปที่ สาม สี่ แปด สี่ ห้า สอง ห้า สาม นะครับ สำหรับแนวทางในชุดเจาะเลขเด่นชุดแรกนะครับ ชุดที่สองชุดคู่เด่น ห้า สี่ ห้า แปด แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เน้นไปที่ ห้า สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้นะครับก็ขอให้กลับมาเดินดีนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่น สูตรนี้นะครับและก็แนวทางในชุดจับคู่ทั้งสองชุดนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ